สนับสนุนโดย เอฟ บี แบตเตอรี่รุ่นไฮบริด ครีมยันฮีแอคเน่ครีม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ดรจิว จี ไฟว์ Essence โสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
เวลากินข้าวกับเพื่อนเอ่อมันก็จะทำให้แบบบรรยากาศในการกินข้าวมันสนุกสนานมาก เวลาทานไอศครีมมันจะแบบ เสียวฟันมันจี๊ดไม่ทานต่อแล้วค่ะ วางช้อนเลย ชีวิตไม่มีความสุขไปชั่วขณะ จนเพื่อนบอกว่าใช้เซนโซไดน์สิ ความรู้สึกเสียวฟันมันลดลง ตอนเนี้ยไม่ว่าจะแบบไอศครีมหรือน้ำเย็นอะบอกเพื่อนเลยว่าสั่งมาเลยค่ะ เต็มที่เดี๋ยวเลี้ยง
ใหม่โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าสูตรคิดค้นจากการวิจัย วิตามินดีสูง และธาตุเหล็กสูง ใหม่โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้า
ฉันไม่เคยลืมที่จะใส่ใจดูแลผิว ถึงแม้จะเป็นตอนตั้งท้อง ฉันก็ยังรู้สึกเป็นห่วงเรื่องผิวแตกลาย เพื่อนสนิทและน้องสาวที่มีลูกมาก่อน แนะนำให้ใช้ไบโอออยล์ฉันจึงใช้ไบโอออยล์อย่างไม่ลังเลเลยค่ะ
Toyota Fortuner ใหม่ Midnight Shine Edition ครอบครองทุกความเชื่อมั่น ยิ่งใหญ่ทุกบทพิสูจน์ รับข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันสองร้อย บาท ถึง สิบ ธันวาคมนี้
ไอโมบายแจกทองฉลอง สิบ ปี แจกหนัก สามร้อย เส้น ซื้อ ไอโมบาย วันนี้ ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ ไอ เอ็ม ตามด้วยเลข IMEI ข้างกล่องมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แจกจริงทุกสัปดาห์ สิบห้า สัปดาห์ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เทพไทยช่วยมาย่ามั่นใจทำในสิ่งที่รัก และจะไปให้ถึงตำแหน่งที่ฝันไว้ เทพไทยไม่ใช่ใครที่ไหน ยาสีฟันค่ะ เทพไทยช่วยมาย่าดูแลสุขภาพช่องปากและฟันให้สะอาด จึงมีรอยยิ้มที่มั่นใจ
ยาสีฟันเทพไทยสูตรเข้มข้นผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติรสดีไม่เฟื่อน
คุ้ม เพราะใช้ปริมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียวก็รู้สึกเลยค่ะ ว่าปากสะอาด เริ่มต้นดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน ได้ยาสีฟันเทพไทยกันนะคะ
จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังเป็นยาสมุนไพรจีนบำรุงร่างกาย จิวเจิ้งนึกถึงยาแผนโบราณจากสมุนไพรจีนต้องจิวเจิ้งมีจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศสอบถามข้อมูล ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
คุณเลือกชีวิตวัยเกษียณแบบไหน วันนี้สร้างตัว เพื่อสุขแบบพอตัววัยเกษียณ วันนี้ยอมเหนื่อย เพื่อชีวิตอิสระวัยเกษียณ วันนี้เต็มที่กับงาน เพื่อสุขกับครอบครัววัยเกษียณ เติมเต็มความสุขทุกขณะกับ บี แอล เอ พร้อมเกษียณ มั่นใจรับบำนาญสูงสุด ยี่สิบหก ปี ซื้อง่ายเป็นยูนิต ครั้งละกี่ยูนิตก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ยิ่งซื้อเร็ว ยิ่งคุ้ม เริ่มเลยวันนี้ กรุงเทพประกันชีวิต
ปวดท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กลิ่นหอมเย็นมีติดบ้านไว้ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หน้าหมอง รูขุมขนกว้าง ปัญหาผิวมาคู่เลย กานิเย่ดูโอคลีนสารสกัดจากข้าวขาวและข้าวสีนิลเนื้อโฟมสองสี ให้ผิวดูใส บวกช่วยกระชับรูขุมขน ใหม่สารสกัดจากองุ่นและลิ้นจี่เพื่อผิวดูใสบวกดูเนียนกระชับ
Happy birthday! ความบันเทิงที่มีให้พร้อมในหนึ่งเดียว Mitsubishi Pajero Sport
Final Deal ที่สุดแห่งข้อเสนอส่งท้ายปี Mazda สอง ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่ ปี บี ที ห้าสิบ Pro ส่วนลดเข้าเงินดาวน์สูงสุด เก้าหมื่น บาท ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ถึง สิบ ธันวาคมนี้
อยากให้เราอยู่ด้วยกันเรื่อยไป เติมแต่งหัวใจให้กันอย่างนี้ตลอด จะนานแค่ไหนไม่เปลี่ยน
แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับข้าพเจ้านับเบรกผิดอีกแล้ว
ค่ะ
วันศุกร์นะฮะ